คนแกล้งผมจะไอ้นี่ครับผมจะปิดเน็ตไปด้วยแล้วก็เพื่อที่ฉันจะกระโดดไปอ่ะ วิบ วิบ ฮึบ อ๋ออีกยี่แม่งนี่ แต่ วันนี้ผมจะมาเอ้าเขามีบันไดให้นี่ เขามีบันไดให้ก็ไม่บอก เอออย่ายี ไม่ อ๋อด้านนี้ ชึบ ชึบ เฮ้ย สวัสดีครับแกล้งคนนะครับแกล้งคนนะครับผมหลอกเลยนะครับ ไอคนนี้ไม่ต้องจ้อง มันต้อง ชอบแกล้งมันต้องชอบแกล้งมันต้องชอบแกล้งมันต้องชอบแกล้งไออีอ่ะ เชี่ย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 ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่งี้ ชึบ น้ำแข็งลื่นนะจ๊ะน้ำแข็งลื่นนะจ๊ะน้ำแข็งลื่นนะครับน้ำแข็งลื่นนะครับ ทำไมเพื่อนอย่าง เออ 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 จะมีคนก็แกล้งอีกอ่ะ นี่ไงคน แกล้งคนแกล้งนะจ๊ะ คนแกล้งนะจ๊ะคนแกล้งนะจ๊ะ คนแกล้งนะจ๊ะคนแกล้งนะคนแกล้งนะจ๊ะคนแกล้งนะจ๊ะคนแกล้งนะ ตัวไหนฉันจะ โอ้ยอีแม่งเอ้ย รีบเข้าไปเลยจ้ะจ้ะ แต่ เฮ้ยเกือบจะตก ไม่โดนเลย มันกระโดดยากเกินใช่ไหมอีอ่ะใช่ มึงกวนตีนกูใช่ไอ้เหี้ยมันจะเลื่อน อ่ะ โอ๊ยขึ้นบันไดก็ไป โอ๊ยอีแม่งเอ้ย เขามีบันไดให้อยู่นะคะกดปีนไปแล้วนะจ๊ะ ชิป มึงมาดิอีเหี้ย คนที่แกล้งนะจ๊ะ ไอคนนี้มันชอบแกล้งไอคนนี้มันชอบแกล้งอีสัตว์ ไอคนนี้มันชอบแกล้งนะจ๊ะ อีตูดเหม็น อึบพึบพึบพึบ เกมนี้ยากถึงไหนอ่ะ ชึบฮัท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ เอา ยังไม่เสร็จเลย อ่ะเปิด ไม่มีใครรู้ใช่ไหม งงเพื่อนงงไปเลย เพื่อนงงงงไปหมดเลย เพื่อนงงเลยเพื่อนงงมาก มันมาแล้ว โอเค เฉยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย งงมากเมื่อกี้ มันต้องงง เชฟแค่นี้เอง เฉยกูรีบแบบรีบเลย ได้ ไม่รู้ตัวใช่ไหมจ๊ะ อ่ะ ไม่รู้ตัวใช่ ไม่รู้ตัว โคตรตลก วายก็ไม่เก่งจักทีทำอะไรก็ไม่สุดยอดเลย ไม่ได้คุยใครนะจ๊ะไม่ บ้า แค่จะถ่ายวิดีโอไปนะจ๊ะ โอ๊ยโดนหาพ่อหรือไง โดนหาพ่อหรือไงโดนหาพ่อหรือไงไอ้เหี้ย เฮ้ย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  กูลื่นนะจ๊ะกูลื่นนะจ๊ะกูลื่นโอ๊ยอีอ่ะ อีอย่างน้อย เฉย มาเดี๋ยวเราถูกแกล้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราถูกแกล้งนะจ๊ะ มาเลย ไปดิ กระโดด ฮะเช็คกันจ้ะค่ะก็ที่เกิด เฮ็ด เฮ้ยเป็น เฉย เฉย เฉยกูไปแล้วอีมาอีมาหยัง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 อีมา กดปุ่มถูกใจและเข้ารวมกลุ่ม กูไม่เหี้ย โอเค เราจะ โอเค ก็ได้นะ กดตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ชิบ อันนี้ไงเพื่อนฉันที่ชอบเล่นเขาว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะครับ ชึบ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ถูกแกล้งสักที กูโดนถูกแกล้งนะครับ ถูกแกล้งนะจ๊ะ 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 ชึบ ชึบ มาได้จ้า ไปแล้วจ้า ไม่ต้องมายุ่งกับกูนะอีเหี้ย ชึบ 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 อ่ะ จับ จับ อุ้ย เมื่อกี้เป็นโดนแล้วมันไม่ตายด้วยนะ ชึบ ปีนไปเลยนะจ๊ะ ปิดเน็ต ไอ้เหี้ย กูรอด กูรอด รอดไหม รอดไหม รอดจริงด้วย ปิดเน็ตอีกนะครับ อ่ะ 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 ปุ๊บ เป็นไงล่ะ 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 You die. You die. You die. <laughs> ไปละ โดน โดนแล้ว มันต้องโดน เออ แค่เนี่ย You can จ้าจ้า you are จ้า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หมูนางอ่ะ